เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะสำหรับนี้ฮะ เราก็อยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยนะแล้วก็วันนี้ผมมาเล่นรหัสที่ไม่ใช่รหัสผมนะเป็นรหัสของลูกค้าที่มาจ้างผมลงรังผึ้งแต่ว่าการลงรังผึ้งครั้งนี้ก็บอกเลยว่าเป็นงานยากนะฮะงานยากในที่นี้หมายความว่าอะไรหมายความว่า รหัสนี้เนี่ยยังไม่ได้อัพวิ่งเร็วเลยแล้วก็เวลาเลยนะฮะคือวิ่งเร็วกับเวลาที่ใช้ในการลงรังผึ้งเนี่ยสองอย่างเนี่ยยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะฮะ แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยผมจะไม่รับนะฮะแต่ก่อนผมจะไม่รับจ้างลงนะครับถ้ายังไม่ได้อัพอะไรเลยเพราะว่า แต่ก่อนผมไม่ค่อยมั่นใจตัวเองว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านไงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมรับหมดเลยนะคุณจะอัพมาหรือไม่อัพอะไรเลยเนี่ยก็รับนะครับแต่ต้องมีเรซินให้ผมลงแค่นั้นเองแต่ขอนิดนึงนะใครที่ไม่ได้อัพอะไรมาแล้วอยากจะมาจ้างผมลงรังผึ้งนะครับแนะนำให้ เผื่อเรซินไว้ด้วยเผื่อกันพลาดนะเพราะว่าถ้าไม่ได้อัพอะไรมาเลยเนี่ยถึงแม้แบบผมจะเก่งมากอะนะชมตัวเองมันก็อาจจะมีพลาดได้นะครับเนี่ยอันนี้ผมก็ลงไปแล้ว1รอบนะฮะ นี่1/5แล้ว เดี๋ยวต้องลงอีก4รอบให้เขานะฮะเพราะว่าเขาจ้างผมถึง15รอบเลยวันนี้ก็จะเอาก่อน5รอบนะฮะ อีก2วันก็จะเอาวันละ5รอบโอเคเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ดูแล้วกันนะว่าไม่ได้อัพอะไรเลยเนี่ยที่จริงผมเคยทำคลิปหลายรอบแล้วแหละไอ้พวกที่ยังไม่ได้อัพอะไรเลยมาอะไรเงี้ย ว่ามันผ่านได้หรือเปล่ามันก็ผ่านได้นะแต่เดี๋ยวจะลงให้อีกสักรอบนึงเดี๋ยว ตอนลงผมจะทำงี้ฮะผมจะวิ่งมา ปึ๊บนี่ปล่อยให้มันวิ่งแล้วก็กดทีหลังฮะอย่างนี้เราจะเข้ามาในเขตของผึ้ง มันจะประหยัดเวลาได้กว่าแบบนิดเดียวก็เอาอ่ะขอให้มันประหยัดได้เท่าไหร่ก็เอาอ่ะดีกว่า ต้องใจเย็นนิดนึงนะการเล่นที่ไม่แต่ว่าใจเย็นมากก็ไม่ได้นะเพราะว่า มันต้องห้ามชนน่ะนึกออกไหม <coughs> มันห้ามชนแล้วก็ห้ามช้าด้วยเอาดิ นี่แหละมันท้าทายตรงนี้ แบบยังไม่ได้อัพอะไรมาเลยอะแต่ว่าคนที่หัดเล่นใหม่ๆแล้วแบบยังไม่ชำนาญผมก็แนะนำให้อัพเถอะ นะ อัพเถอะ ขนาดรหัสของผมเองยังอัพเลยแต่ว่านี่คือผมลงบ่อยจนชำนาญแล้วไง มันก็เลยแบบไม่อัพมันก็เล่นผ่านได้แหละ แต่เผื่อบางคนแบบอยากรู้ว่าถ้าไม่อัพเนี่ยมันจะผ่านได้หรือเปล่าผมจะไม่ต้อง ไปเสียเวลาฟาร์ม เอาเรซินมาอัพพวกนี้นะมันผ่านได้แต่คุณก็ต้องฝึกซ้อมแบบ อย่างหนักหน่วงนะ คุณก็ต้องซ้อมให้ดีอ่ะมันผ่านได้ครับไม่อัพอะไรเลย ยังไม่ชนเลยนะ ปึ๊บ เนี่ยเวลา ลงเนี่ย มันก็ต้องห้ามโดนอะไรเลยแล้วก็ ห้ามช้าด้วยอ่ะคือ ฝ่าได้ฝ่า แต่ต้องฝ่าแล้วก็หลบไปด้วย เนี่ยมันถึงจะผ่านได้แต่ก่อนผมทำแบบนี้ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ไงผมก็เลย ยังไม่รับจ้างคนที่ไม่อัพอะไรเลย ผมจะให้อัพวิ่งสักหนึ่งก่อนอะไรเงี้ยแต่ก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ผมรับหมดแล้วเนี่ยมันต้องฝ่าแบบนี้ได้ครับการที่จะผ่านได้โดยไม่ต้องอัพอะไรเพราะว่ามันจะเร็วไงเราไม่ต้องหยุดรอ เราไม่ต้องหยุดรอนึกออกไหมเราจะผ่านไปได้เลยแล้วมันจะ ประหยัดเวลามากมากเลยแหละ เมื่อกี้ผมเล่นไปตาแรกมันโดนไป2ทีก็ยังผ่านได้นะเวลาเหลือประมาณเกือบ1นาที เฉียดฉิวเฉียดฉิว แต่ถ้าจะให้ดีต้องไม่ผ่านเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ผ่านเลยไม่โดนเลย แต่เนี่ย การที่เราไม่อัพวิ่งมามันก็ดีอย่างนะมัน control ง่ายนะ control หลบง่ายมากแต่มันช้าเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราไปวิ่งตัวที่มันวิ่งเร็วๆมาแล้วเรามาวิ่งตัวที่ช้าคือแบบมันจะง่ายมากมันจะ control ค่อนข้างง่ายมากนะเราจะทำให้หลบง่ายมาก ยิ่งถือของมาเนี่ยยิ่งแบบโอ้โหสบายเลย แต่ก็ต้องใช้ เวลาในการฝึก นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาเนี่ยลงผ่านเลยอันนี้ก็ไม่ใช่นะ ผมก็ลงรังผึ้งค่อนข้างบ่อยนะฮะเพราะว่าต้องลงให้คนอื่นด้วยคนที่เขามาจ้าง วันนี้ก็มีน้องคนนี้เขามาจ้างเขาบอกว่าเหมือนอยู่ยโสเหมือนกันนะอยู่ในเมือง ก็เลยมาอัดคลิปที่จริงผมก็มีคนจ้างทุกวันแหละฮะ แต่ไม่ค่อยได้อัดไง เพราะว่าปกติแล้วคนที่ไม่จ้างเขาก็อัพเหมือนอัพ วิ่งอัพเวลาอัพอะไรมาแล้วอะไรอย่างนี้มันก็ผ่านได้ปกติอยู่แล้วแล้วก็ผมก็ไม่ได้ทำคลิป เกี่ยวกับลงรังผึ้งนานแล้วนะ กลัวแต่ก่อนก็ทำแบบลงรัวๆเลยรังผึ้งแบบโอ้โหจนเบื่อผมเองยังเบื่อนึกออกไหม ขนาดตัวเองยังเบื่อทำลงรังผึ้งยังไม่ได้ทำเนี่ยมาทำหน่อยสิ อะไรอย่างเงี้ยเผื่อมีคนสนใจอยากจะลงรังผึ้งนะฮะจ้างได้นะฮะ วิธีการ ดู รหัสที่เราใช้รังผึ้งนะ มันจะดูได้แค่เมลนะครับรหัสผ่าน ผมไม่สามารถบอกได้ว่ารหัสผ่านคุณคืออะไรผมไม่สามารถแก้ได้นะครับถ้าคุณจำไม่ได้ คุณก็ จะจ้างผมไม่ได้คุณต้องรู้รหัสผ่านเมลตัวเองคือมีน้องๆหลายคนนะทักมาให้ผมลงรังผึ้งให้แต่ว่ามีเมลอ่ะแต่ไม่มีรหัสผ่าน คือ น่าจะไม่ได้สมัครเองนะตามที่ผมเข้าใจ น่าจะไม่ได้สมัครอีเมลเองน่าจะให้คนอื่นสมัครให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่ได้สมัครเมลเองแล้วใช้ข้อมูลของตัวเองแบบอย่างเช่นเบอร์โทรตัวเองอะไรอย่างงี้ ชื่อตัวเองอะไรแบบนี้ครับมันจะสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะ กดเปลี่ยนรหัสผ่านได้ แต่ว่าใน Google มีสอนแหละอย่าให้ผมสอนเลยผมก็ ไม่ค่อยสอนไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ผมสอนคนไม่ค่อยรู้เรื่องนะ โอเคตอนนี้เหลือ2นาทีน่าจะผ่านได้เพราะว่าเรายังไม่ชนเลยสักทีเดียว ที่จริงก็อยากสอนทุกอย่างนะแต่บางอย่างแบบ มันสอนไม่ได้อะแล้วก็มันมีคนอื่นสอนเยอะแยะแล้ว ลองหาดูกัน แล้วก็วิธีการดูรหัสดูเมลที่ตัวเองใช้ล็อกอินเกมมดในเครื่องผมก็เคยทำไปแล้วนะ เดี๋ยวจบตานี้แล้ว เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน ก็ใครที่อยากจ้างลงรังผึ้งนะฮะรอบละ10 บาทนะครับผม4รอบเอ้ย5รอบ40 บาทนะฮะเหมากันไปเลย รับประกันความชัวร์นะฮะว่าผ่านอย่างแน่นอนนะฮะถ้าไม่ผ่านก็ลงแก้ให้จนกว่าจะผ่าน <laughs> แต่ว่า เตรียมเรซินไว้ด้วยแต่ ไม่ผ่านอะยากถ้าอัพวิ่งมาแล้วสักเลเวลหนึ่งอัพเวลาสักเลเวลหนึ่งคืออัพ เอาง่ายถ้าอัพวิ่งมาผ่านชัวร์ไม่ต้องอัพเวลาก็ได้อัพแค่วิ่งอย่างเดียวผมลงให้ผ่านชัวร์เลยแทบจะ 100% เลย เพราะว่า พลาดยากมากนะถ้าอัพวิ่งมาเนี่ยคือโอกาสพลาดมันน้อยมากนอกจากจะหลุดออกจากเกมอ่ะเคยมีนะเคยมีลงให้น้องคนนึงแล้วพลาดคือเล่นๆไปแล้วแบบเกมมันเด้งออกเลยอ่ะ <laughs> แบบนั้นมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ไงมันก็เลยไม่ผ่าน แต่ถ้าไม่อัพอะไรมาเลยก็ โอกาสผ่านสัก 80% แล้วกัน เนี่ยก็ผ่านแล้ว <coughs> ถ้าไม่พลาดจริงๆนะ โอเค เอาไปไว้อันนี้เป็นรอบที่2เขาจ้างผมทั้งหมด15รอบนะ15รอบใช้เวลา3วันนะครับวันละ5รอบนะฮะ ผมที่จริงผมแถมแหละทั้งหมด12รอบอ่ะผมแถมให้เขาอีก3รอบไปเลย นะ ง่ายๆอยู่แล้วกับผมไม่ แถมถ้าลูกค้าผมไม่เยอะผมก็แถมให้เยอะแต่ถ้าลูกค้าผมเยอะผมก็ไม่อาจจะแถมให้เยอะได้นะครับต้องเข้าใจผมนิดนึงนะ สำหรับน้องๆที่อยากได้แถมเยอะๆอะไรเงี้ยบางทีผมก็ทำให้ไม่ได้เพราะว่า ลงให้1คนมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะยิ่งถ้าใครเอาผึ้งด้วยมันก็จะนานไปอีกเพราะผมก็ต้องไปฆ่าผึ้งให้เขาอะไรเงี้ย สมมติว่าลง5รอบเนี้ยเอาผึ้ง5ตัวหูนานมากนะจะนานกว่าเอาเรซินหรือว่าเอาน้ำผึ้ง โอเคเดี๋ยวผมลงให้ดูกันอีกสักรอบหนึ่งเลยกัน ว่า มันจะผ่านได้หรือเปล่านะไป ถึงทางเข้ารังผึ้งแล้ว รอบที่3นะฮะไปเลยฮะ นี่ดูเวลาผมจะกดพรางตัวนะผมจะวิ่งมาก่อนแล้วให้มันวิ่งเลยตรงนี้ไปนะฮะค่อยกด ก็คือผมเคยชินแล้วอ่ะ นี่ดูแบบนี้ปึ๊บนี่ แล้วมันจะวิ่งต่อเนื่องเลยมันจะทำให้เราประหยัดเวลาขึ้นอีกสักวินึงอ่ะอะไรประมาณนี้วิถึง2วิ ไม่เยอะหรอกแต่ว่าก็ได้เปรียบอ่ะนึกออกไหมวิถึง2วิก็ได้เปรียบอ่ะ ดีกว่าเสียเปล่าๆเนาะเราหาวิธีที่มันประหยัดเวลาขึ้นแม้แต่จะนิดเดียว ก็ยังดี นะถ้าเราหาวิธีที่มันประหยัดเวลาขึ้นได้หลายๆแบบหลายๆแบบมันก็จะหลายวินึกออกไหมสมมุติว่าเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมทำก็ประหยัดไป2วิแล้วก็มีแบบอื่นอีกสัก 3-4 อย่างอะไรเงี้ยมันก็จะประหยัด รวมกันเป็นอาจจะเป็น10วิอันนี้ก็ได้นะแบบนี้ก็จะทำให้เราผ่านได้เร็วขึ้นเหมือนการฝ่า การฝ่า หยดน้ำผึ้งเนี่ยถ้าฝ่าได้มันจะประหยัดเวลาได้ไปประมาณ3วิได้แหละผมว่านะ เพราะว่าถ้าเรารอ มันนานมากนะ เนี่ยถ้าเราฝ่าไปได้เลยอย่างเงี้ย มันจะประหยัดเวลาเยอะเลยเพราะว่ากว่าเราจะรอ ผมว่าประมาณ3วิถ้ารอเนี่ยแต่ตรงเนี้ย ถ้าอัพวิ่งเร็วกับเวลามาผมจะเบียดเข้าไปเลยนะมันจะมีบั๊กอยู่ นะฮะแต่ว่าถ้าไม่ได้อัพอะไรมาเลยผมจะไม่เบียดเข้าเพราะว่าถ้าเราเบียดเข้าเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่า มันจะเสียเวลา10วิแต่ว่า ถ้าเราอัพวิ่งเร็วกับเวลามาน่ะ คือยังไงมันก็ผ่านไงผมก็เบียดเข้าไปเลยเพราะว่าผมขี้เกียจรอ คือผมรู้อยู่แล้วว่ามันผ่านแน่นอนอยู่แล้วผมก็เบียดเข้าไปเลย แต่อันนี้คือไม่ได้อัพอะไรมาก็ไม่สามารถทำการเบียดเข้าไปได้ โอ้ยทำไมหมามันหอนมันติดสัตว์เหรอวะช่วงนี้ โอ้ย <laughs> หมาอ้วนอยู่หน้าบ้านผมครับมันชอบนอนเฝ้าประตู แล้วก็ดึกๆมันก็จะเอาหางตีประตู โอ้โห โคตรน่ากลัว เอ้ย อ่ะเรายังไม่ชนเลยนะคราวนี้ ช่วงนี้ร้อนกันไหมยโสแม่งอย่างร้อนอ่ะ มันกระตุกว่ะ แต่ถ้าเล่นใน BlueStacks จะลื่นนะ แต่ว่าเวลาผมลงให้คนอื่นเนี่ยผมจะลงในโปรแกรม LD Player นะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจเอารหัสของคนอื่นไปล็อกอิน ใน BlueStacks ให้มันเยอะๆอ่ะแบบ ให้มันมีแค่รหัสตัวเองอ่ะจะได้ไม่วุ่นวาย นะแต่ว่า BlueStacks ลื่นกว่าเยอะผมบอกเลย BlueStacks เล่นลื่นเยอะเลยแต่ตอนนี้ก็ถามว่าก็พอได้ก็ มันก็มีกระตุกบ้างบางทีอ่ะ ถามว่ามันลื่นไหมมันก็ลื่นนะแต่ว่าโปรแกรมนี้ รู้สึกจะภาพสวยกว่า BlueStacks สีมันสวยกว่าแต่ว่า มันไม่ค่อยลื่นอ่ะแต่เล่น Free Fire ลื่นนะแต่มันก็เป็นบางเกมด้วยแหละเนาะ BlueStacks มันเป็นโปรแกรมแบบ น่าจะอันดับหนึ่งแล้วมั้ง เขาก็เลยแบบทำได้ดีแทบจะทุกเกม ว่าโปรแกรมนี้ Free Fire ก็เล่นลื่นนะไม่กระตุกแต่เล่นเกมมดก็มีกระตุกบ้างนิดหน่อยแต่ก็เล่นได้นะครับ หลายๆเลย คนที่ดูอยู่ ในคลิปวิดีโอที่ผมลงไปอาจจะไม่เห็นความกระตุกมันนะแต่ถ้ามาเล่นเองเนี่ยจะรู้สึกได้ว่ามันกระตุก ใช่ไหมเคยดูคนอื่นเล่นเกมแล้วเขาบอกมันกระตุกกระตุกไหมแต่เราเห็นว่ามันกระตุกตรงไหนวะอะไรเงี้ยมันต้องเล่นเองนะมันถึงจะรู้ว่ามันกระตุกหรือไม่กระตุก เนี่ยคุณดูอาจจะมองว่ามันก็ไม่กระตุกหน้าแต่เงี้ยแต่ผมรู้สึกได้ถึงความกระตุกเพราะว่าผมเล่น BlueStacks แล้วมันค่อนข้างลื่น แล้วก็ไม่กระตุกแต่ว่าเล่นนี้แบบ คือถ้าเราเคยเล่นอะไรที่มันลื่นกว่านี้แล้วเราไปเจออะไรที่มันกระตุกแค่นิดนึงอ่ะเราจะรู้สึกได้คุณนึก feeling นี่ออกไหมประมาณนั้นแหละฮะ เนี่ยแบบ ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกกิ้งกิ้งเนี่ยเรา ดูจังหวะดีๆบางทีมันวิ่งฝ่าได้เลยโดยที่เราไม่ต้องรอนะฮะ เนี่ยมันก็จะประหยัดเวลาครับ นี่ แต่ว่าตรงนี้คือต้องรออย่างเดียวฮะทำอะไรไม่ได้ ผมยังหาวิธี แบบผ่านตรงนี้เร็วๆยังไม่ได้ก็มีวิธีที่ผมบอกแหละมุดแต่มันก็จะเสียเวลา มุดยังไงคือเวลา มันต้องเป็นจังหวะที่มันจะทันจริงๆอ่ะคือเราวิ่งมาแล้วปุ๊บ แบบ ไอรูที่เราต้องเข้าไปอ่ะ มันกำลังจะปิดแล้วอ่ะแล้วเราวิ่งเข้าไปแบบ ให้มัน แบบให้มันเบียดอ่ะให้มันเบียดตัวเราแล้วแบบตัวเรามันจะ พุ่งปุ๊บเข้าไป ในตัวนี้ได้เลยอ่ะเมื่อกี้ ชนไปหนึ่งทีไม่เป็นไรครับมันจะผ่านแล้วยังไงก็ผ่าน โอ้ย นี่เนี่ยเหมือนเมื่อกี้โอ้โหพลาดเหมือนเมื่อกี้เห็นไหมเหมือนมันจะดันเข้าไปอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้ผมเข้าผิดจังหวะ มันจะเป็นจังหวะที่เราวิ่งมาแล้วแบบ เราแทรกเข้าไปเลยแล้วมันจะดัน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 จนตัวเราพุ่งเข้าไป มันน่าจะเป็นบั๊กหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจแต่ก็ผ่านอยู่ดีฮะ เหลือประมาณ40วิ40กว่าวินะฮะโอเค ก็ถ้าใครอยากจ้างลงรังผึ้งนะติดต่อมาได้นะครับทาง Facebook ส่วนตัวหรือว่าเอาผมแนะนำ ทัก Facebook ส่วนตัวดีกว่าเพราะว่าทักแฟนเพจทักไลน์อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยแจ้งเตือน นะแล้วผมเล่น Facebook ซะส่วนใหญ่นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปเข้ากลุ่มด้วยนะครับเรามีกลุ่มเกมเลี้ยงมดนะฮะเอ้ยไม่ใช่กลุ่มเกมมดนะฮะใน Facebook นะฮะไปเข้ากลุ่มแล้วจะมี เพื่อนๆพูดคุยกันในนั้นนะฮะโอเคสำหรับนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปในเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆ Channel ตรงนี้ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย